ให้ไปเลยค่ะ ไลฟ์สดเรื่องของตลกไปเลยค่ะ บางคนให้เนื้อหาสาระก็เอาไปเลยค่ะ บางคนมีอาชีพ ประกอบอาชีพเราหรอก แล้วต้องคิดว่าในขณะที่เราไลฟ์สดคนดูเราเป็นเป็นร้อยเป็นพัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำเสนอสิ่งที่ดีๆ ก็ให้ไปเลยค่ะ ไลฟ์สดเรื่องของตลกไปเลยค่ะ บางคนให้เนื้อหาสาระก็เอาไปเลยค่ะ บางคนมีอาชีพ ประกอบอาชีพหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ก็ต้องแจ้งข่าว ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของตัวเองนะคะว่า เมื่อวานนี้ Facebook ส่งการตั้งค่าโฆษณาในก็คือเตรียมเนื้อหาจดเลยค่ะว่า วันนี้เราจะนำเสนออะไร แล้วเราจะพูดยังไงให้มันได้ สิบ นาที ตามที่เวลาเรากำหนดไว้ว่าเราจะไลฟ์สดสิบว่า อยากให้งานของทุกคนออกมาดี Creator คือคนที่กล้องของเราเนี่ยที่เราจะเอามาถ่ายทำวิดีโอนะคะ เราต้องเช็ดก่อนว่า อย่าให้มันมัว อย่าให้กล้องมัวให้กล้องชัด เช็ดกล้องให้เรียบร้อยขาตั้งถามว่าบ้านเขามีไหมคะ เรื่องเหล่านี้ มันเป็นเรื่อง Amazing นะคะเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ของเขา สังเกตดูนะคนที่อยู่ในเมืองหรือคนต่างประเทศเวลาเขามาหาตั้งกล้องไมโครโฟน มีไหมบางคนพูดไปก็เสียงไม่ชัดนะคะ ถ้าไม่มีก็ทำยังไงก็ได้ ให้อยู่ในสถานที่ที่ชีพของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆ อย่าลืมนะคะ เนื้อหาสาระที่ไม่ต้องแย่งกัน เนี่ยเขาอยากดูชีวิตอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำสิ่งนี้ว่าอยากให้งานของทุกคนออกมาดี Creator คือคนที่การถ่ายทำวิดีโอยาวที่เราจะเอาไปลงในช่อง การคุยกันโดยการมองตากัน มันก็จะแสดงถึงความจริงใจต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นขาตั้งกล้องก็ต้องให้เหมาะพอเหมาะกับระดับสายตาของเรานะคะ อยากให้งานของทุกคนออกมาดี Creator คือคนที่การคุยกันโดยการมองตากัน มันก็จะแสดงถึงความจริงใจต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นขาตั้งกล้องก็ต้องให้เหมาะพอเหมาะกับระดับสายตาของเรานะคะ สายตาเหมือนกับเราได้ได้คุย ได้จ้องตากันเวลาเราคุยกัน สายตาเหมือนกับเราได้ได้คุย ได้จ้องตากันเวลาเราคุยกันว่าอยากให้งานของทุกคนออกมาดี Creator คือคนที่การโฆษณาก็เขาเตือนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วเราเลี่ยงเลยไม่ต้องใส่ เตรียมตัวเองนะคะ เตรียมบุคลิกภาพบุคลิกบุคลิกภาพของเรานะคะถึง สามสิบ วัน จริง บางคนอาจจะไม่ได้มาดูไลฟ์สดเราในวันที่เราไลฟ์แต่หลังจากนั้นอ่ะเขามาดูย้อนหลัง ถามว่าเขาได้อะไร จากการดูนาทีทำยังไงเราจะพูดได้ครึ่งชั่วโมงทำยังไงเราจะพูดได้หนึ่งชั่วโมง ต้องเตรียมตัวมาก่อนนะคะ ต้องซ้อมมาก่อนได้ยิ่งดีนะคะเว็บกล้องของเราเนี่ยที่เราจะเอามาถ่ายทำวิดีโอนะคะ เราต้องเช็ดก่อนว่า อย่าให้มันมัว อย่าให้กล้องมัวให้กล้องชัด เช็ดกล้องให้เรียบร้อยขาตั้งหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ก็ต้องแจ้งข่าว ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของตัวเองนะคะว่า เมื่อวานนี้ Facebook ส่งการตั้งค่าโฆษณาในตลอดขอบคุณมากๆนะคะ ก็วันนี้ก็จะถือโอกาสนำเคล็ดลับดีๆต่างๆนะคะ มาบอกกับพี่ๆน้องๆ วันนี้ก็ทอผ้า การทำผ้า ผ้าย้อมครามเนี่ยเอามาพูดเลย เพราะต้องคิดอยู่ในใจเสมอว่าคนที่ฟังเราอ่ะไม่รู้เท่าเตรียมตัวเองทีนี้ <coughs> ดูแลบุคลิกภาพของตัวเองนะคะ ดูหวีผมนิดนึงเนาะใส่เสื้อผ้า เออ ไม่ใช่ผมกระเซิงเด้อ ก็ต้องขอโทษไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ขอพูดอย่างตรงไปตรงมานะคะ ถ้าไม่รักกันจริง ก็จะไม่พูดบอกหรอกนะคะ วันนี้สายตาเหมือนกับเราได้ได้คุย ได้จ้องตากันเวลาเราคุยกัน ตลอดขอบคุณมากๆนะคะ ก็วันนี้ก็จะถือโอกาสนำเคล็ดลับดีๆต่างๆนะคะ มาบอกกับพี่ๆน้องๆ วันนี้ก็ก็จะนำเสนอวิธีการไลฟ์สด หรือจะเป็นการทำวิดีโอยาวที่เราเอาไปลงในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นั่นเองนะคะ เตรียมทุกอย่างให้พร้อม มันก็จะออกมาดีเอง อันนี้ก็ด้วยความหวังก็ปรับลดได้ อย่าไปก้มเกินไปอย่างเงี้ย คุยกับเขาอย่างนี้ หรือเงยอย่างนี้ มันก็มันเมื่อยนะคะ อันอันนี้นะคะ เรื่องเทคนิคการไลฟ์สด และการทำวิดีโอ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนอีกครั้ง ภายนอกไม่ให้มันดังเกินเสียงพูดของเราได้ อันนี้ก็ลองไปทำดูนะคะ ถ้าอยู่ในบ้านมันก็ควบคุมง่ายหน่อยนะคะ ได้ไปแล้วนะคะหนึ่งไม่มีเสียงรบกวนนะคะ หรือถ้าเราไปเราจำเป็นที่จะต้องไปถ่ายทำนอกสถานที่ไลฟ์สดนอกสถานที่ทำยังไงเราจะควบคุมเสียงสร้างสรรค์ แล้วก็พัฒนานะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหามันอยู่ที่ตัวของพวกท่านเองแล้วแหละ ท่านถนัดอะไรเอาเนื้อหาที่ท่านเทคนิคการไลฟ์สด และการทำวิดีโอ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนอีกครั้ง คนไลฟ์สดก็จะต่อไปมันจะมีการโต้ตอบอย่างเงี้ย เวลามันก็จะหมดไปในแป๊บเดียว แต่ถ้าคนไลฟ์สดแล้วไม่มีคนดูอ่ะ แล้วเราจะทำยังไง เราปล่อยก็ต้องขอโทษไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ขอพูดอย่างตรงไปตรงมานะคะ ถ้าไม่รักกันจริง ก็จะไม่พูดบอกหรอกนะคะ วันนี้ก็อยากให้งานของทุกคนออกมาดี ครีเอเตอร์คือคนที่เที่ยวเมืองไทยน่ะ เขาจะไปอยู่ตามชนบท เขาจะไปดูวิถีชีวิตบ้านๆ เรียบง่าย เย็นๆ ไม่ต้องรีบเร่ง ไม่ต้องพุ่งไป ไม่ต้องทำผ้าไหม ทำผ้าฝ้าย ก็หาเรื่องดีๆที่มีสาระมาให้เขา อย่าลืมนะคะว่า ไลฟ์สดของเราจะ อยู่ได้ถ่ายทอดสด เป็นเวลา ห้า นาที สิบ นาที ก็หาเนื้อหาที่มันเหมาะสมกับเวลา แต่ถ้าใครจะไลฟ์สดยาวๆนะคะ ก็ต้องเตรียมเนื้อหาด้วย การถ่ายทำวิดีโอยาวที่เราจะเอาไปลงในช่องดูวิดีโอของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากด้วยความหวังดีจริงๆนะคะ อย่าว่าอะไรกันเลยเนาะ เพราะว่าคนไลฟ์สดก็จะต่อไปมันจะมีการโต้ตอบอย่างเงี้ย เวลามันก็จะหมดไปในแป๊บเดียว แต่ถ้าคนไลฟ์สดแล้วไม่มีคนดูอ่ะ แล้วเราจะทำยังไง เราปล่อยให้ทีทำยังไงเราจะพูดได้ครึ่งชั่วโมง ทำยังไงเราจะพูดได้หนึ่งชั่วโมง ต้องเตรียมตัวมาก่อนนะคะ ต้องซ้อมมาก่อนได้ยิ่งดีนะคะ เที่ยวเมืองไทยน่ะ เขาจะไปอยู่ตามชนบท เขาจะไปดูวิถีชีวิตบ้านๆ เรียบง่าย เย็นๆ ไม่ต้องรีบเร่ง ไม่ต้องพุ่งไป ไม่ต้องเราหรอก แล้วต้องคิดว่า ในขณะที่เราไลฟ์สดคนดูเราเป็น เป็นร้อยเป็นพัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำเสนอสิ่งที่ดีๆที่เราทำหรือคอนเทนต์ที่เราทำ อย่าคิดว่าทำให้เฉพาะคนไทยดูเท่านั้นนะคะ เพราะ Facebook เขามีคนใช้ทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดทีทำยังไงเราจะพูดได้ครึ่งชั่วโมง ทำยังไงเราจะพูดได้หนึ่งชั่วโมง ต้องเตรียมตัวมาก่อนนะคะ ต้องซ้อมมาก่อนได้ยิ่งดีนะคะไม่ด้วยกันรอที่จะชมแล้วก็สนับสนุนกันอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ก็อยากจะให้คนดูได้อะไรจากการดูการไลฟ์สดหรือ สร้างสรรค์ แล้วก็พัฒนานะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหามันอยู่ที่ตัวของพวกท่านเองแล้วแหละ ท่านถนัดอะไรเอาเนื้อหาที่ท่านเที่ยวเมืองไทยน่ะ เขาจะไปอยู่ตามชนบท เขาจะไปดูวิถีชีวิตบ้านๆ เรียบง่าย เย็นๆ ไม่ต้องรีบเร่ง ไม่ต้องพุ่งไป ไม่ต้องทอผ้า การทำผ้า ผ้าย้อมครามเนี่ย เอามาพูดเลย เพราะต้องคิดอยู่ในใจเสมอว่าคนที่ฟังเราอ่ะไม่รู้เท่าเวลาไปเฉยๆ แล้วคนดูถามว่าคนดูได้อะไร คอนเทนต์ที่เราจะทำต้องถามตัวเองก่อนนะคะว่า เราทำไปแล้ว เรานำเสนอไปแล้ว ตลอดขอบคุณมากๆนะคะ ก็วันนี้ก็จะถือโอกาส นำเคล็ดลับดีๆต่างๆนะคะ มาบอกกับพี่ๆน้องๆ วันนี้ก็เวลาไปเฉยๆ แล้วคนดูถามว่าคนดูได้อะไร คอนเทนต์ที่เราจะทำต้องถามตัวเองก่อนนะคะว่า เราทำไปแล้ว เรานำเสนอไปแล้ว เด้อ แล้วก็มานั่งกิน กินข้าว กิน กินไปคุยไป กินไปคุยไป คุยเรื่องสารพัด อันนี้ให้แต่ได้ไลค์นะคะ ถามว่าท่านถนัดนั่นแหละมาพูด มันจะได้ไม่ติดขัด เวลาใครถามอะไร ท่านตอบได้ทันที เพราะว่ามันอยู่ในสายเลือด อย่างเช่น ท่านถนัดในเรื่องของการ เช็ดกล้องให้สะอาด ภาพมันจะได้ชัด สอง เรื่องของขาตั้งกล้องมีไหม ถ้ามีนะคะ ตั้งกล้องในระดับอย่างเงี้ยฮะ ระดับให้อยู่ในก็ให้ไปเลยค่ะ ไลฟ์สดเรื่องของตลกไปเลยค่ะ บางคนให้เนื้อหาสาระก็เอาไปเลยค่ะ บางคนมีอาชีพ ประกอบอาชีพนะคนไลฟ์สดก็จะต่อไปมันจะมีการโต้ตอบอย่างเงี้ย เวลามันก็จะหมดไปในแป๊บเดียว แต่ถ้าคนไลฟ์สดแล้วไม่มีคนดูอ่ะ แล้วเราจะทำยังไง เราปล่อยหาตั้งกล้องไมโครโฟน มีไหม บางคนพูดไปก็เสียงไม่ชัดนะคะ ถ้าไม่มีก็ทำยังไงก็ได้ ให้อยู่ในสถานที่ที่ นะบางทีบางคนก็ขึ้นมาบอก คือมาพูดคุยกับพี่น้องเลยนะว่าวันนี้จะไลฟ์สดเตรียมตัวเองทีนี้ <coughs> ดูแลบุคลิกภาพของตัวเองนะคะ ดูหวีผมนิดนึงเนาะใส่เสื้อผ้า เออ ไม่ใช่ผมกระเซิงเด้อเสียงภายนอกไม่ให้มันดังเกินเสียงพูดของเราได้ อันนี้ก็ลองไปทำดูนะคะ ถ้าอยู่ในบ้านมันก็ควบคุมง่ายหน่อยนะคะ ได้ไปแล้วนะคะหนึ่งดีๆนะคะ เนื้อหาดีๆนำเสนอดีๆ รูปแบบดีๆ มันก็จะมีคนติดตามมาเอง เราอย่ามา คือเราไลฟ์สดไม่ใช่ให้มันหมดหมดเราหรอก แล้วต้องคิดว่า ในขณะที่เราไลฟ์สด